โยชูชาเองค่ะ
คลิปนี้ชูชาจะมาเล่าประสบการณ์การไปแข่ง ที จี เอส ครั้งแรกของชูชา oh my god เว้ย
ด้วยด้วย
insert น้อยมากเพราะว่ามีเหตุการณ์บางอย่างที่ ที จี เอส เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ตัวละครที่ชูชานำไปแข่งนั่นก็คือ Zenless Zone Zero Trigger นั่นเองค่ะพรีตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วเอามาตกแต่งประดับ
ป้าป้าต่อ
ทำให้ชุดมินดูมีอะไรมากขึ้นพ่นสีวิกเอง <laughs> แล้วก็พ่นสีทุกอย่าง everything ทำเองหมดลืมไปถึงไฟด้วยนะแต่ว่าน่าเสียดายที่เวนเวทีไม่เห็นนะ <laughs> ครั้งแรกที่แข่งเวทีใหญ่ขนาดนี้โคตรประมาทเลย มาลงที่เวนสิบเอ็ดโมงแต่จริงๆแล้วแข่งห้าโมงครึ่งนั่งรอไปเลยถอดวิกออกเพราะมันร้อนมากเหตุเกิดเพราะว่าไม่ยอมกินข้าวเป็นไงล่ะเป็นลมไปเลยหลังจากลงจากเวทีมาเด็กอ้วน
Five.
มานะครับจากเกม ซี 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 Zenless Zone Zero Trigger
ไม่รู้ว่าตัวเองหน้ามืดหรือหน้ากากมันมืดเอาไว้ก็ก็ตามนั้นนะคะทุกคนไม่ยอมกินข้าวเป็นไงล่ะเป็นลมนั่นก็คือเรื่องสุดท้ายของชูชาแล้วล่ะต้องขอโทษด้วยนะคะว่าการแสดงมันอาจจะดูแบบไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เดินเซๆนิดนึงถ้าคนสังเกตกว่าชูชาจะฟื้นตัวมาเดินนานแบบนี้ได้โอ้โหก็นานอยู่นะตัวเองก็ซึมเสียใจที่ตัวเองทำไม่ได้เต็มที่เพราะว่าตัวเองไม่ได้กินข้าวพี่ๆแล้วก็ตัวชูชาเองก็คอยให้กำลังใจตัวเองว่าเอ้ยไม่เป็นไรปีหน้าเอาใหม่
จงเดินหน้าต่อไป
คุณเชื่อไหมว่าการแข่ง ที จี ครั้งนี้โคตรจะมันสุดๆไปเลยถึงตัวเองจะแพ้ก็คือแต่แบบโคตรจะมันมีประสบการณ์มากๆชูชาได้บทเรียนประสบการณ์อะไรหลายอย่างเลยโดยเฉพาะการกินข้าวเนี่ย
แล้วทำไมชูชาไม่ยอมกินข้าว
เพราะชูชาเวลากินข้าวเนี่ยรู้สึกท้องไส้มันจะแปรปรวนมากก็เลยแบบไม่กล้ากินไม่กินเลย
โอ้คนอะไรมันจะบ้องไม่ยอมกินข้าววะก็ชูชานี่แหละเฮ้ย
ครั้งแรกของชูชาที่มาแข่งที่ ที จี เอส แล้วก็มาเดินงานที่ ที จี เอส บอกเลยว่าโดยรวมแล้วคือให้เต็มๆไปเลยสิบเต็มสิบถ้าปีหน้าคิดโชว์ฟาร์มชุดทานบอกเลยว่าปีหน้าเจอกันจะกินข้าวแล้วนะ
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
กองทัพต้องเดินกำลังด้วยท้อง you know
ที่หลังจะกินให้พุ่งเลยหยอก
โอ้และข้างล่างมีงานหนังสือด้วยแต่ชูชาเดินไม่ไหวแล้วเดี๋ยว
ปีหน้าเจอกัน
แค่เดินมากินข้าวก็จะไม่ไหวเนี่ยสั่งมาเยอะขนาดนี้เชื่อไหมกินแค่สองสามคำโอ้โหเนี่ยนี่คือบุคคลที่ไม่ยอมกินข้าวและเป็นลมในงาน ที จี เอส
กลับมาเขาก็ประกาศ Best All Star ซะแล้วโอ้โหชูชาผ่านอะไรไปเนี่ย
สนใจสามารถย้อนดูได้นะคะบอกเลยว่าตอนที่แข่งแล้วก็ตอนประกาศผลเนี่ยโคตรจะขนลุก
Zero six and zero eleven โอ้โหยิงไม่ลงครับคู่นี้
บอกเลยว่าโคตรจะประสบการณ์เปิดโลกมากๆทั้งท้อทั้งเหนื่อยทั้งเอื่อยทั้งบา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 ก็คือไม่ถอยนะกังวลอยู่นะว่ารูปแบบมันจะออกมาไม่สวย
อุ้ยก็ใช้ได้อยู่นี่หว่าถึงพุงจะพรุยไปสักหน่อยนี่เน่นี่เน่
ไปค่ะกลับประเทศของเรากันดีกว่า
ไอ้ยิงงานก็งานว่าหย่อยอ้อยหวานยาชายีประเพณีวิ่งชูชาหยอก
จบกันอย่างชูชาก็คือการปิ้งย่างชูชา